ข่าวด่วน เหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่อยู่ในเขตก่อสร้างในเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งคดีนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่า เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าฆาตกรคนนั้นคือใครกันแน่ โปรดให้ทุกคนระวังด้วย ข่าวสารก็ขอจบไปเพียงเท่านี้
ถึงสักที
ถึงเวลาที่ฉันจะหาข้อมูลเกี่ยวกับฆาตกรคนนี้และ เออ เออ อะเออ เออ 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 ฉันว่าแล้วว่าต้องเป็นแก เฮ้ย มันรู้ทันแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โถ่ย